ไม่ต้องมีดนตรีใช้ตีกะละมังสามชาดังๆให้กลบเสียงบ้านไกล คืนนี้เขามีงานแต่งกันเจ้าสาวคนนั้นนะเพื่อนฉันใช่ใครเอ้ยช่างมันเถิดอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป ฉันไม่ได้อิจฉาใคร แค่แปลกใจที่มันไม่ใช่เรา เสียงแห่แตรวงเท่งมองกลองยาวผ่านหน้าบ้านเราเลยอดมองไม่ได้ เจ้าบ่าวเขาถือขันหมากมาเสียงใครทักว่านั่นแฟนเก่าใครเอ้ยช่างมันเถิดอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป ฉันไม่ได้อิจฉาใครแค่แปลกใจที่ไม่มาบ้านเรา ไม่ต้องมีดนตรีใช้ตีกะละมังร้องเพลงดังๆให้หนวกหูบ้านไกล เขาร้องสุขสันต์วันวิวาฉันไม่น้อยหน้านะคนหลายใจ เอ้ยช่างมันเถิดอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป ฉันไม่ได้อิจฉาใครแค่แปลกใจที่น้ำไหลออกตาเอ้ยช่างมันเถิดอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป ฉันไม่ได้อิจฉาใคร แค่แปลกใจที่น้ำไหลออกตา ขอบคุณค่ะ
มาแล้วสาวน้อยของเรา ยิ้มหน้าตาสดใสดีจัง
ใช่
เออมาฟังคอมเมนต์กันเลยลูก
ร่าเริง โอ้ยเลือดพ่อเนาะเลือดพ่อแรง
น่ารักอ่ะอืมลูกศิลปินอย่างนี้แหละค่ะ
ใช่
ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนะคะ
ทำไมไม่ร้อนสอนเพชรเหมือนพ่อล่ะลูก
วาย
เด็กผู้หญิง
<laughs> น้องเอมคะลูกโอ้วันนี้ร้องเพลงอะไรจะเกิดให้มันเกิดนะคะคำร้องชัดถ้อยชัดคำมาก
อืม
แต่ถ้าเต้นนี่สิพี่แคทแปลกใจว่า
เป็นท่าเต้นที่เต้นยากอ่ะยากมากยากมาก
มันมันเต้นยากนะ มันเต้นยากนะลูกหนูเต้นคล่อมได้แบบเป๊ะมากอ่ะเหมือนพ่อเลยพ่อก็เต้นไม่เป็น พ่ออย่างเงี้ยก็ก็เขินเขิน
จริง
เขามีบุคลิกที่ดีแล้วมั่นใจเวลาขึ้นเวที่มาเนี่ยแล้วหน้าเขาจะยิ้มตลอดเลย
ใช
ยิ้มผมก็ผมก็ชอบ
หน้าเป็นใช่
ใช่
ตรงนี้บอกน่ารักตรงยิ้มเนี่ย
ใช
แต่ไม่รู้สึกว่าเด็กค่นนี้นอกจากร้องเพลงแต่ว่าเขาเล่นละครได้นะเพราะไม่
เขามีเสน่ห์
แน่
แค่อย่างว่าอย่างแดนเซอร์นะมาเล่นกับเขาเงี้ยเขาก็เล่นกับแดนเซอร์
เฮ้ยช่างมันเถิดอะไรเงี้ยทำหน้าทำตาได
เออ ใช่แบบมีส่วนร่วมคือมีอารมณ์ร่วมอะอะไรเงี้ยเนี่ยเล่นละครก็ได้ด้วยนะเนี่ยน้อง
้ อืม
แต่เขาเข้าถึงเพลงนะเขา
เอม
อืม
บุคลิกเขาดีใช่ไหมแต่เวลาเขาร้องเพลงมาเขามีความชิลมากเลยนะ
ค่ะ
อะไรจะเกิดก็ช่างมันเถิดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมอืม
อืม
เขาก็ร้องเข้าไปเขาก็ชิลแต่ว่า
ก็ปล่อยปล่อยตาม
ความเพี้ยนน้อยมากเลยนะ
น้อยมากน้อยมากนิด
น้อยมากเลย
เอมจ๋าน้องเอมเอมไป
นิดนิดนิดหน่อยมาก
น้องเอม
ฝึกเต้นเพิ่มขึ้นนะลูกเนาะเออไม่ยากหรอกเรื่องการเต้นไม่ต้องให้พ่อสอนลูกหนูไปฝึกเอง
<laughs> พ่อสอนสงสัยจะไม่ได้ความละ
เอ อเปิด ยูทูบ ดูก็ได้นะลูกเนาะ
เออ